สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังอาจารย์เช้า Channel เป็นประจำนะครับ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเรายังอยู่กับเรื่องสุวรรณสามชาดกนะครับซึ่งกล่าวถึงพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่ได้เกิดเป็น สุวรรณสาม ฤาษีหนุ่ม ผู้ที่มีความกตัญญูเป็นยอดความเดิมจากตอนที่แล้วสุวรรณสามซึ่งเป็นบุตรที่เกิดจากเทพนะครับเพื่อที่จะ คอยปรนนิบัติบิดามารดาซึ่งเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับ เกิดขึ้นจากเทพบันดาลวิธีของเทพบันดาลก็คือ เวลาที่ ฤาษีผู้เป็นภรรยาเนี่ยมีฤดูที่เหมาะสมนะครับ ก็ฤาษีที่เป็นสามีก็ใช้ มือลูบท้องนะครับก็เกิดเป็นบุตรขึ้นมาแล้วก็ชื่อว่าสุวรรณสาม สุวรรณสามเนี่ยเนื่องจากเกิดขึ้นในป่าอาศัยอยู่ในป่าอยู่กับมารดาบิดาผู้ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่านะครับจึงได้ รู้จักเพื่อนทั้งหลายก็คือพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในป่าหิมพานต์และก็เป็นผู้ที่มีจิตเมตตา นะครับ งานหลักก็คือการปรนนิบัติมารดาบิดาด้วยการหุงหาอาหารนำน้ำไปให้มารดาบิดาดื่มนะครับทีนี้อยู่มาวันหนึ่งก็มีพระราชาผู้ซึ่งนิยมชมชอบในการล่าสัตว์จึงได้เข้ามาล่าสัตว์ในป่าที่สุวรรณสามกับ บิดามารดาสร้างอาสมอยู่นะครับในขณะที่สุวรรณสามเนี่ยไป ตักน้ำกับพวกเนื้อทรายกับพวกสัตว์ทั้งหลาย ก็จะไปกินน้ำในลำธารเดียวกันเนี่ยนะครับพระราชาที่ชื่อว่าปิรยักษ์เนี่ยก็ซุ่มดูอยู่นะครับเห็นก็เกิดความสงสัย ว่าเป็นเทพหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นครุฑหรือว่าเป็นนาคกันแน่นะครับ ก็เลยยิงเพื่อที่จะให้หมดแรงไม่ให้หนีไปได้นะครับถูกสุวรรณสาม เมื่อถูกสุวรรณสามแล้วแทนที่สุวรรณสามผู้ถูกยิงเนี่ยจะโกรธผู้ยิงนะครับกลับไม่โกรธกลับลำพึงลำพันด้วยภาษาที่ไพเราะเพราะหูยิ่งนักพระเจ้า ปิรยักษ์ก็เลยออกมาจากที่ซ่อน แล้วก็ซักถามว่าเป็นใครอะไรอย่างไรทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ซักถามกันนะครับแต่ว่าพระเจ้าปิรยักษ์นั้นก็ไม่บอกความจริงกับสุวรรณสาม ว่ามีเหตุผลอะไรจึงได้ยิงนะครับ โดยบอกว่าเหตุผลนั้นก็คือโกรธสุวรรณสามที่ทำให้เนื้อ ทรายหรือว่าพวกสัตว์ทั้งหลายที่พระองค์ล่านั้นหนีไปจึงโกรธแล้วก็เลยยิงเข้าไปนะครับซึ่งมันไม่เป็นความจริง เมื่อเราติดตามความคิดตั้งแต่ ครั้งแรกมานะครับ เมื่อพระเจ้าปิรยักษ์ไม่พูดความจริง สุวรรณสามผู้ซึ่งตอนนี้กำลังถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษนอนจมกองเลือดอยู่จะทำอย่างไรก็คงต้องติดตามตอนต่อไปซึ่งสุวรรณสามยังคงไม่สิ้นสติครับยังคงมีสติ แล้วก็กล่าวตอบพระเจ้าปิรยักษ์ว่า พระองค์ตรัสอะไรอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าเนื้อหรือสัตว์ป่าใดๆในป่าใหญ่นี้เห็นข้าพระองค์แล้วไม่เคยวิ่งหนีเลยนับแต่ข้าพระองค์จำความได้ก็นุ่งผ้าเปลือกไม้มาจนปัจจุบันนี้ฝูงเนื้อหรือฝูงสัตว์ร้ายในป่านี้ได้เห็นข้าพระองค์แล้วไม่เคยสะดุ้งกลัวเลยถึงฝูงกินรีที่ขี้ขลาดอาศัยอยู่ในเขาคันธมาศเห็นข้าพระองค์แล้วก็ไม่ตกใจกลัวข้าพระองค์กับสัตว์ป่าได้คุ้นเคยกันมานานแล้วได้ชื่นชมต่อกันมานานแล้วภูเขาและป่าฝูงเนื้อทั้งหลายที่พระองค์เห็นนั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนของข้าพระองค์ทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตกใจแล้วหนีไปพระเจ้าข้าพระเจ้าปิรยักษ์เมื่อได้ฟังสุวรรณสาม กล่าวความจริงออกมาดังนั้น
จึงคิดว่าเราได้ยิงสุวรรณสามผู้ไม่มีความผิดเสียแล้ว ยังกล่าวคำเท็จอีก ไม่สมควรแก่เราเลย เป็นอันว่าเราได้ทำความผิดซ้ำขึ้นถึงสองหน เราจะต้องบอกตามความจริง
เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็จึง บอกไปว่า
เนื้อได้เห็นเจ้าแล้วไม่ได้ตกใจ เราพูดเท็จต่อเจ้า เพราะเรามีความโกรธและความโลภครอบงำ เราจึงยิงเจ้าด้วยลูกศร เจ้าอยู่ที่ไหน ใครใช้เจ้ามา เจ้าจึงมาตักน้ำที่แม่น้ำนี้ ซึ่งมีเนื้อติดตามมาเป็นจำนวนมาก
สุวรรณสามพอได้ทราบความจริงดังนั้นก็ทรงอดกลั้นความเจ็บปวดอันแรงกล้าบ้วนโลหิตออกจากปากแล้วจึงทูลว่ามารดาบิดาของข้าพระองค์เป็นคนตาบอดข้าพระองค์ได้เลี้ยงดูมารดาบิดาอยู่ในป่าใหญ่แห่งนี้ ได้มาตักน้ำในแม่น้ำมิคสัมมาตนี้เพื่อไปให้มารดาบิดาอาหารของมารดาบิดายังมีอยู่ชีวิตของท่านทั้งสองจักยังอยู่ไปได้อีกสัก6 วัน แต่ว่าท่านทั้งสองนั้นเป็นคนตาบอดกลัวจะตายเสียเพราะไม่ได้น้ำดื่มความทุกข์ของข้าพระองค์ซึ่งปรากฏอยู่ในเดี๋ยวนี้ไม่สู้เป็นทุกข์เท่าไหร่นักเพราะว่าบุรุษจะต้องได้ประสบทุกข์อันนี้ การที่ข้าพระองค์ไม่ได้เห็นมารดาบิดานั้นแหละเป็นทุกข์ยิ่งกว่านี้มารดาบิดาไม่ได้เห็นข้าพระองค์กลับไปก็จะร้องไห้ตลอดทั้งคืน จะมีใจแห้งในที่กึ่งราตรี หรือในที่สุดแห่งราตรีเหมือนกับแม่น้ำน้อยที่เหือดแห้งไปในฤดูแล้ง มารดาบิดาจะบ่นจะเรียกว่าสามสามสามอยู่ในป่าใหญ่ลูกศรคือความเสียใจที่สองนี่แหละทำหัวใจของข้าพระองค์ให้ปวดร้าวข้าพระองค์ไม่ได้เห็นมารดาบิดาผู้ตาบอดก็จะสิ้นชีวิตเป็นมั่นคง ครับทั้งหมดนั้นเป็นการ กล่าวในลักษณะเชิงคร่ำครวญในลักษณะเชิง ที่ ไม่ได้ต่อว่าผู้ยิงเลยนะครับแต่กล่าวถึงความวิตกกังวลของตนเองที่มีต่อมารดาบิดาถึงช่วงนี้เนี่ยในอรรถกถาท่านก็เล่าว่าเมื่อพระเจ้าปิรยักษ์ทรงฟังคำคร่ำครวญของ สุวรรณสามโพธิสัตว์
ก็ทรงคิดว่าบุรุษนี้ เป็นผู้มั่นอยู่ในการปฏิบัติมารดาบิดาแท้ได้ความทุกข์ถึงเพียงนี้ยังคร่ำครวญถึงมารดาบิดา เราได้ทำผิดต่อบุรุษผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีเราจะเล้าโลมเอาใจบุรุษนี้อย่างไรดี
แล้วทรงคิดต่อไปว่า
ราชสมบัติจะมีประโยชน์อะไรแก่เราในเมื่อเราจะต้องไปตกนรก เราจะปฏิบัติมารดาบิดาของบุรุษนี้แทนบุรุษนี้ให้ได้ ให้เหมือนกับบุรุษนี้ยังไม่ตาย
ทรงดำริดังนี้แล้วก็จึงได้ตรัสออกไปว่า
นี่แน่สุวรรณสาม ผู้เป็นคนดีน่ารักเจ้าอย่าคร่ำครวญนักเลย เราจะเป็นคนรับใช้เลี้ยงมารดาบิดาของเจ้าในป่าใหญ่เราเป็นผู้ฉลาดในศิลปะธนู เราจะรับเลี้ยงมารดาบิดาของเจ้า เราจะเที่ยวล่าเนื้อตัวอ้วนๆมาเลี้ยงมารดาบิดาของเจ้า
สุวรรณสามเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์อย่าได้ทรงฆ่าเนื้อเพราะเห็นแก่ข้าพระองค์ และมารดาบิดาของข้าพระองค์เลยพระเจ้าปิลยักษ์ก็นึกฉงนใจ แทนที่จะคลายความในใจของสุวรรณสามแต่กลับเหมือนทำความหนักใจให้เพิ่มขึ้นจึงตรัสว่าอ้าว
ถ้าอย่างนั้นเราจะเที่ยวแสวงหาเนื้ออันเป็นแดนแห่งสัตว์ป่าและลูกไม้หัวมันไปเลี้ยงมารดาบิดาของเจ้า เจ้าเลี้ยงมารดาบิดาของเจ้ามาอย่างไร เราก็จะเลี้ยงอย่างนั้น แต่มารดาบิดาของเจ้าอยู่ที่ไหนขอจงบอกเราให้ไปในที่นั้นเดี๋ยวนี้ตอน
นี้ก็เหมือนกับ พระปิรยักษ์ก็คือพระเจ้าปิรยักษ์เนี่ยนะครับต้องการที่จะทดแทนความผิดของตัวเองที่มาทำร้ายสุวรรณสามด้วยการที่จะเลี้ยงดูมารดาบิดานั้นตอบแทนนะครับตอนนี้ก็เลยบอกว่าให้พาไปหรือให้บอกว่ามารดาบิดาของเจ้าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับนี่ก็คือการตัดสินใจของคนที่ตัดสินใจผิดแล้วจะแก้ความผิดของตัวเองนะครับอันนี้เป็นพระราชานะครับเมื่อสุวรรณสาม ได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าปิรยักษ์แล้วก็จึงทูลว่าดีแล้วมหาราชเจ้าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงทรงเลี้ยงมารดาบิดาของข้าพระองค์เถิด เมื่อจะบอกทางก็จึงได้ทูลบอกไป ว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในพระบาลีนะครับในพระบาลีบอกว่าสุวรรณสามเมื่อจะบอกทางแก่พระปิลยักษ์ก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าทางที่เดินไปได้เฉพาะคนเดียวซึ่งอยู่ทางข้างหัวนอนของข้าพระองค์นี้มีอยู่ พระองค์เสด็จไปจากนี้พอถึงกึ่งแห่งเสียงกู่ก็จะไปถึงที่อยู่แห่งมารดาบิดาของข้าพระองค์ ขอจงเสด็จจากนี้ไปเลี้ยงมารดาบิดาของข้าพระองค์ในที่นั้นเถิด ในพระบาลีก็เล่าต่อไปอีกนะครับว่า เมื่อสุวรรณสามโพธิสัตว์เนี่ยได้บอกพระเจ้าปิลยักษ์ดังนั้นแล้วนะครับซึ่งได้ชี้ทางให้พระเจ้าปิลยักษ์นั้นเนี่ยไปหามารดาบิดาของตนแล้ว ก็อดกลั้นทุกขเวทนาไว้ด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งต่อมารดาบิดา จึงประนมมือขึ้นกราบทูลเพื่อให้พระราชาทรงเลี้ยงมารดาบิดา คำกราบทูลนั้นเนี่ยในพระบาลีท่านบอกว่า ข้าแต่พระเจ้ากาสีข้าพระองค์ขอนอบน้อมต่อพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้ทำให้แว่นแคว้นกาสีเจริญข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์มารดาบิดาทั้งสองของข้าพระองค์เป็นคนตาบอดขอพระองค์จงทรงพระกรุณาอยู่เลี้ยงท่านในป่าใหญ่ข้าพระองค์ขอกราบไหว้พระองค์และขอกราบไหว้มารดาบิดาของข้าพระองค์ ขอพระองค์ได้บอกมารดาบิดาของข้าพระองค์ว่าสุวรรณสามผู้เป็นบุตรของเธอทั้งสองเราได้ยิงด้วยลูกศรอันกำซาบ อาบยาพิษที่ริมแม่น้ำแล้วนอนตะแคงข้างขวาอยู่ที่หาดทรายอันขาวเหมือนกับแผ่นเงินสุวรรณสามขอกราบเท้ามารดาบิดาทั้งสองดังนี้ขอพระองค์จงบอกแก่มารดาบิดาของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าปิลยักษ์ ก็ทรงรับที่จะทำตามคำของสุวรรณสาม โดยครบถ้วน พระโพธิสัตว์สุวรรณสามก็กราบไหว้ถึงมารดาบิดาแล้วก็สลบแน่นิ่งไปทำให้พระเจ้าปิลยักษ์ทรงเข้าพระทัยว่าตายแล้วจึงร้องไห้ขึ้นด้วยเสียงอันดัง ครับท่านผู้ฟังครับเรื่องสุวรรณสามภาคพิสดารที่ยกออกมาเล่าสู่ท่านฟังนี้ ก็ถือว่าเป็น อุทาหรณ์พอจะได้ คุณธรรมความรู้นะครับด้วยสุวรรณสามโพธิสัตว์นั้นมีความกตัญญูเป็นอย่างยิ่งต่อมารดาบิดาเรียกว่าได้บันทึกสิ่งที่ตนจะต้องทำหน้าที่กับมารดาบิดาผู้ตาบอดทั้งสองเนี่ยนะครับก็ทำให้จิตที่คิดจะโกรธพระเจ้าปิรยักษ์ก็ไม่มีคิดจะโกรธผู้ที่ทำร้ายตนก็ไม่มีนะครับแล้วก็รู้สึกที่จะสบายใจถ้าจะมีผู้ที่มาสานต่อภาระหน้าที่ของตนโดยพระเจ้าปิรยักษ์ก็ยินยอมที่จะถ่ายโทษของตัวเองที่กระทำผิดลงไป เรื่องนี้ก็น่าจะจบลงด้วยดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ท่านที่ได้ฟังเรื่องย่อแล้วก็จะเห็นว่าสุวรรณสามจริงๆแล้วเพียงแค่สลบนะฮะไม่ได้เสียชีวิตทีเดียวและต่อมาด้วยแรงอธิษฐานของฤาษีผู้เป็น มารดานะครับสุวรรณสามก็หายเป็นปลิดทิ้งชีวิตก็กลับมาราบรื่นดังเดิมนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของพระเจ้า10 ชาติใน10 ชาตินะฮะจริงๆพระเจ้าที่ยกมาในคัมภีร์มีถึง500 ชาติเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเรื่องสุวรรณสามก็แสดงถึง ความกตัญญูแสดงถึงความรู้สึกที่บันทึกเอาไว้ในพระโพธิสัตว์ชัดเจนในชาตินี้นะครับ ก็คือชาติที่เกิดเป็นสุวรรณสามโพธิสัตว์นะครับก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเราจะได้เดินหน้าต่อไปดูเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งสิ้นที่มีอยู่ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะแบ่งบุญแบ่งกุศลแบ่งปัญญาไป แล้วก็ท่านก็จะได้บุญได้กุศลในส่วนนั้นด้วยนะครับติดตาม ช่องอาจารย์เช้า Channel กดรูปกระดิ่งไว้นะครับคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นท่านก็จะได้รู้ก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ